ร้อยน้ามั่งกันนู้ เออกวางจัว
แต่ว่าไม่ไปเอาน้ำร้อน แก้ว ไปอีกไปก่อน
78เองค่ะ
ไปที่นี่จับ จับ จับ
ได้เลยละเดี๋ยวไม่
สวัสดีครับ
ฝนจะ
พวกนี้มันจริงเพลงไง
ผมไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเด็กมันเจ๊แรงผมมาก
มันอยู่ไกลนะ
นั่นแหละ
ยิ้มมากมาก็ไม่ปลือใต้พรี อย่าลืมไปเปิดแล้วแต่ YouTube กันแล้วก็ต้อง กดตกใจมังตาตกใจ พิมพ์ว่านาประดูแล้วก็เทศบาลตำบลมะกรูด ออกเลย อะไรกรม
ยังโลเหมือนเดิมนายก
ขอให้มัน
นะครับก็ ข้างนอกข้างหลังอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไมค์ เราได้สั่งไปแล้วว่าอย่าบอกนะครับก็เอาเท่าที่ได้ก่อน นะครับก็ก่อนอื่น ก็ขอ ยินดีต้อนรับ คณะที่มาจากเทศบาลนาประดู นะครับแล้วก็ สวัสดีท่านปลัดนะครับ แล้วก็ พี่เริง พี่ไก่ข้างหลังนะครับที่จำได้สอสอ แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วม ส่ง นะครับปลัดธเนศ จริงๆก็ ส่งกลับบ้านนะครับ เพราะว่าดั้งเดิมบ้านแกก็อยู่มะกรูด นะครับก็คนในพื้นที่ก็ถือว่า ต้อนรับ กลับมาสู่ อ้อมอกกลับมาสู่บ้านนะครับเพื่อจะได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของ ปลัดธเนศนะครับหลังจาก ที่ทางเทศบาลมะกรูด ได้มีตำแหน่งว่าง นะครับ ปลัดก็ได้มาติดต่อก่อนนะครับหลังจากปลัดมาติดต่อก็มี นะครับตอนแรก นะครับ บางที่อยู่สตูลนะครับบางหัวหน้าช่าง ปอช่างมาติดต่อนะครับติดต่อก็ผมรับปาก กับปลัดเสร็จก็มีคนมาติดต่ออีก3-4 คน ก็เลยรับไม่ได้นะครับถ้ามาช้าหน่อย ก็คง ไม่ได้แต่ถือว่าพัฒนาร่วมกันจะได้ทำงานร่วมกัน นะครับหลังจากปลัดติดต่อเสร็จก็มี คนที่เป็นปลัดอยู่ไกลๆนะครับคนในพื้นที่สงขลาเนี่ยสงขลาหรือว่า ตามจังหวัด จะขอย้ายกลับมาอยู่ภาคกลางมั่งภาคใน อีสานมั่งนะครับผมก็บอกว่าพัฒนาบ้านเกิดที่มะกรูดนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ นะครับ สถานที่อาจจะ คับแคบไปหน่อย นะครับเพราะว่ายัง ปรับปรุง อีกหลายๆเรื่องนะครับหลังจาก ประสบอุบัติเหตุ ปรับปรุงอาคาร แล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องใช้เช่นคอมพิวเตอร์แอร์อะไรต่างๆครับ คับแคบไปนิดนึง นะครับ ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ ท่านปลัดก็ นะครับ การทำงาน หลายๆพรรคพวกหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอ หรือว่าพรรคพวกที่เป็นนายกด้วยกัน ก็ชื่นชม อยู่ตลอดนะครับสำหรับปลัดธเนศ แล้วก็พี่เริงก็ บ้าน อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร พี่เริงก็อยู่ใกล้กันนะครับกับพี่เริงก็ ผมกับพี่เริงก็มีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับกับพี่น้อย กับนายกน้อยนะครับก็รับนะครับ จริงๆนะครับคือผิดพลาดทางผม เพราะว่าผมหลงกับเมื่อวานเรื่องเวลานะครับก็เลยนัด ทางสมาชิกไว้10 โมงเพราะว่าเมื่อวานเขามาส่ง10 โมงก็เลยหลง ต้องขอไปนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมาส่ง หัวหน้าสภ.นะครับย้ายมาจากตาแก่ก็ดั้งเดิมคน โคกโพนะครับ คนคลองช้าง ก็ตอนนี้ก็อยู่เปิดร้านอยู่หน้าโรงพยาบาล นะครับก็ถือว่าแตกต่างกัน แต่ไม่มีปัญหา นะครับไม่เป็นไร คงไม่มีปัญหา แต่จะไม่มีปัญหาตลอดไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ทาง ลูกพี่ใหญ่ของนาประดูนะครับ
ท่านนายกนะครับวันนี้พี่น้อย คงติดภารกิจตอนเช้านะครับไม่ได้ร่วมมาส่งอาจจะมาทีหลังก็ได้นะครับก็ ขอขอบคุณท่านปลัดธเนศวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นโชคดีของท่านปลัดธเนศนะครับที่ได้มา ดำรงตำแหน่งปลัดที่นี่ที่เป็นบ้านของตัวเองด้วย และมีนายกที่ใจดีด้วยนะครับก็ ส่วนทางด้าน เทศบาลตำบลนาประดูนะครับก็ เดี๋ยวจะแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมส่งนะท่านนายกนั้นได้รู้จักกันไว้นะครับก็ผมก่อนได้เลย
ได้ เผื่อใครคิดจะมาอยู่นี่
ก็นายกยิ้มก็หวานนะครับใจก็ดีก็มีคนจะมาหลายคนนะครับก็นะครับผมแนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะครับผมนิรักษ์สังจีนนะครับปลัดเทศบาลตำบลนาประดูนะครับก็ต่อไปเชิญนะ
ผมนายอาหารเดอนะครับ
เดี๋ยวผมมองกล้องมองกล้อง
ครับสวัสดีครับ ผมสุทธิพงศ์วานิช ผู้การเทศบาล
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
รู้
นะ
ครับ ใจยอดไม่เชื่อหัวหน้าฝ่ายปกครองครับ
ชื่อนางสุดารัตน์สุวรรณรัตน์นะคะเจ้าพนักงานการเงินและการ
เมื่อกี้หลุดมาเป็นนางสาว
สวัสดีค่ะ มัธิการกำลังมากค่ะนักวิชาการศึกษา
นี่ไม่เป็นไรลูกบ้าน อยู่เขตวัดกรูดเหมือนกัน
ค่ะนางสาวสาวิค่ะเจ้าพนักงานสาธารณสุข สวัสดีค่ะนางสาวพิตาแก้วพัฒนพงศ์ค่ะเจ้าพนักงานธุรการค่ะ
สวัสดีครับผมนิยมคุ้มประดันเจ้าหน้าที่บริหารงานทะเบียนระบาดเทศบาลหนองบัวครับ
นิรมนต์ประสงค์นะคะ เจ้าหน้าที่พิเคราะห์นโยบายและแหล่ง
นะครับ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันเพื่อนส่วนเจ้าพนักงานทะเบียนค่ะ
ครับก็ต้องขออนุญาตอีกสองท่านนะครับที่มาร่วมส่งวันนี้นะครับก็คือพี่วินัย Intakat นะครับเป็นอดีตช่างที่เทศบาล อดีตข้าราชการครับแล้วก็ คุณ Nit Intakat อีกท่านหนึ่งนะครับ
มีอีกไหมที่คนจะย้ายมามะกรูดแนะนำตัว
ตอนนี้พัสดุกำลังหาพัสดุ นะครับถ้ามี
นะครับ ขอเชิญพี่เรือนหน่อยที่เจ้าของ เดี๋ยวครับเชิญ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
อย่าลืมเซ็ตยาครับทานป้องกันนะครับ
วันนี้ได้สองงานนะครับการเดิม
แล้วพี่เรือนแนะนำตัวพูดอะไรบ้างของบ้าน
นายกพูดไปแล้ว
อ๋อ นะครับก็ หอมปากหอมคอนะครับก็ ถือว่า ท่านปลัดธเนศคงนะครับคงจะโชคดีนะครับที่ได้มาร่วมงานที่ เทศบาลตำบลมะกรูดนะครับก็พวกเราคง ฝาก ไว้กับท่านนายกนะครับแล้วก็ คงจะ มีคำอวยพรให้ท่านนะครับ ได้จะเดินก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เป็นที่รักของ
ครับของมะกรูดเผื่อว่าเรารู้จักกันเราได้ไปเจอกันในเวทีต่างๆก็อยากให้มะกรูดแนะนำให้ได้นะครับ
ลืม
ไปเจอกันด้วยเนาะ แนะนำไป
ยืน
แนะนำ
สวัสดีค่ะดิฉันนายวิริยาบอกสกุลค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการกองค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวศิราพรบุญธนสกุลนะคะตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานปลัดก็เพิ่งย้ายมาจากปลายแดดเมื่อวาน
สดสดร้อน
สวัสดีค่ะนางสาวปกรณ์วรรณพิทักษ์นักพัฒนาชุมชนค่ะ
เอาไปที่ได้ เอาเลยเอาคนที่
ผมนายสุภักดิ์อินทภูศรีครับตำแหน่งนายช่างโยธา
นะครับก็ จริงๆแล้วนะครับข้าราชการ ของเทศบาลมะกรูด ตอนนี้ เหลือ ไม่เยอะนะครับกี่คน ไม่ถึง10นะครับเพราะว่าหลังจาก ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป3แล้วก็บางคนก็ย้ายไปนะครับ ก็เลย ผมก็มีนโยบายว่าถ้าไม่จำเป็น จะไม่รับข้าราชการมาก่อน นะครับเพราะว่ากลัวจะกระทบ กับลูกจ้าง นะครับ ว่าจะเกิน 40% ก็เลยชะลอไว้ก่อนรอดูว่า ทางรัฐบาลเขาปฏิรูปเสร็จค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็เลย รับเป็น จ้างเหมามาช่วยกันก่อนนะครับก็เลยข้าราชการเหลือไม่ถึง10 คน ครับเพราะว่าเดี๋ยว กระทบกับ ลูกจ้างนะครับต้องปรับออกต้องอะไรออกเลย ไม่สบายใจก็เลยว่าชะลอก่อน เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับมาช่วยกันก่อน ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขออวยพร ให้ ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือว่าเป็นพุทธ ที่ร่วมมาส่ง นะครับ ปลัดธเนศ นะครับก็ขอให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ปลอดภัย ทุก สิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบนถนนหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆนะครับ และก็ขอให้อายุยืนยาวนะครับ มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับขอบคุณครับ ผมใครนะครับที่เป็นพัสดุ ตอนนี้เรารับพัสดุอยู่ นะครับ ถ้ามีเพื่อนๆที่จะย้ายนะครับ ฝากบอก ด้วย มีใครจะ นำเสนอชี้แนะอะไรบ้างต่อยังไม่ได้พูด
ก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณ